เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับหรือเพื่อนๆแฟนๆมหาเวทย์ผนึกมารทุกคนที่ผ่านทางกันมาทุกท่านเลยนะครับก็ช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปนานนะครับเพราะว่าผมก็ติดงานบ้างทำงานอะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวเรากลับมากันนะครับที่ตัวเธอเนี่ยก็เป็นนักคุณไสยที่มาจากในสมัยอดีตนะครับที่เคยเซ็นสัญญาไว้กับเคนจาคุเพื่อมาเกิดใหม่เพื่อเข้าร่วมเกมคัดสรรนี้ตอนที่เธอมีชีวิตอยู่ในสมัยอดีตนั้นเธอก็เป็นหัวหน้าของนักฆ่าของตระกูลฟูจิวาระและสำนักงานเขตการสังหารของเธอก็มีชื่อว่าอาทิตย์จันทราและดวงดาราและสำนักงานนี้เหล่าคนที่จงรักภักดีที่คอยอาศัยอยู่ในเงามืดทุกคนจะถูกห้ามแม้กระทั่งการมีชื่อเป็นของตัวเองในวัยเด็กของอุโระทาราโกะน่าจะต้องโดนอย่างหนักแล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วก็โดนบังคับมาแน่ๆเขาน่าจะเลี้ยงดูมาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับและจุดประสงค์ที่เธอได้เข้าร่วมเกมแล้วก็ได้ตอบรับคำเชิญของเคนจาคุก็เพื่อได้เข้าสู่ช่วงชีวิตที่2ของทาราโกะก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเธอนั้นเบื่อหน่ายที่จะเป็นหัวหน้าของตระกูลนักฆ่าก็เลยได้รับคำเชิญจากเคนจาคุนั่นเองเพราะว่าสำหรับเธอนั้นเธอคิดว่าการที่ได้มาเกิดใหม่สำหรับพวกเธอคือการหนีออกมาจากนรกเลยก็ว่าได้โดยเธอเนี่ยก็เป็นผู้หญิงนะครับและมีอายุราวๆพันปีอัพเลยนะปรากฏตัวมาในมังงะครั้งแรกตอนที่176นะครับหรือว่าในเล่มที่20โดยตระกูลฟูจิวาระเนี่ยก็เป็นตระกูลที่มีอยู่จริงๆในหน้าประวัติศาสตร์เป็นกลุ่มขุนนางที่เคยมีอำนาจและมีอิทธิพลยิ่งใหญ่ต่อราชสำนักญี่ปุ่นในสมัยเฮอันโดยฟูจิวาระโนะโมโตซุเนะได้รับการแต่งตั้งเป็นคัมปากุซึ่งเป็นตำแหน่งขุนนางที่มีอิทธิพลที่สุดและคนของตระกูลฟูจิวาระก็ได้ครองอำนาจในราชสำนักทำให้กลายเป็นตระกูลที่มีทหารเนี่ยมีอำนาจมากสูงสุดยาวนานถึง500ปีกันเลยโดยฟูจิวาระเนี่ยได้ผูกขาดกับตำแหน่งคัมปากุกับเซตโซแล้วก็ไดโจไดจิงตลอด500ปีแถมยังให้ลูกสาวของตระกูลได้อภิเษกสมรสกับจักรพรรดิเพื่อให้เชื้อสายของตนเองเนี่ยขึ้นเป็นจักรพรรดิอีกด้วยแต่ถึงอย่างนั้นจักรพรรดิเชื้อสายฟูจิวาระก็ได้หมดไปในภายหลังพร้อมๆกันกับการล่มสลายของตระกูลฟูจิวาระที่ครองอำนาจกว่า500ปีไปเลยในยุคสมัยเฮอันตระกูลฟูจิวาระสายฮกเกะสืบทอดอำนาจต่อมาโดยได้รับตำแหน่งเป็นเซตโซสืบทอดตำแหน่งซึ่งเซตโซเนี่ยก็คือผู้สำเร็จราชการเมื่อจักรพรรดิเนี่ยทรงพระเยาว์ส่วนคัมปากุเนี่ยคัมปากุก็แปลว่าผู้สำเร็จราชการเมื่อจักรพรรดิเนี่ยทรงเจริญพระชนมพรรษาแล้วซึ่งสมาชิกของตระกูลฟูจิวาระเนี่ยก็ล็อกเป้าผูกขาดไปที่2ตำแหน่งนี้โดยปริยายเชื้อสายของตระกูลฟูจิวาระเนี่ยจะถูกจับให้อภิเษกสมรสกับจักรพรรดิส่งผลให้จักรพรรดิส่วนใหญ่ในสมัยเฮอันเนี่ยเป็นเชื้อสายของตระกูลฟูจิวาระซะส่วนใหญ่เลยส่งผลทำให้อำนาจของตระกูลนี้เนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆจนแทบจะปกครองประเทศเลยก็ว่าได้เพราะว่าโชเองแทบทั้งหมดเนี่ยเป็นของตระกูลฟูจิวาระและเมื่อมีขาขึ้นก็ต้องมีขาลงครับอำนาจของตระกูลฟูจิวาระเนี่ยก็เสื่อมลงเมื่อมีตระกูลซามูไรเข้ามามีอำนาจจนกระทั่งมินาโมโตะโยริโตโมะเนี่ยสถาปนาตัวเองเป็นโชกุนแห่งคามากุระส่งผลทำให้อำนาจของราชสำนักและตระกูลฟูจิวาระเนี่ยลดลงไปอย่างไรก็ตามเนี่ยตระกูลฟูจิวาระเนี่ยก็ยังคงสืบทอดตำแหน่งต่อไปและมีเชื้อสายกับจักรพรรดิอยู่สิ่ 40 ปีหลังจากการเสียชีวิตของฟูจิวาระโนะมิจินางะบุตรชายของเขาไม่สามารถควบคุมอำนาจไว้ได้รวมทั้งฟูจิวาระโนะโยรินางะซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์แรกที่ไม่ได้สืบทอดมาจากตระกูลฟูจิวาระนับจากจักรพรรดิยูดะได้ขึ้นครองราชย์อำนาจของตระกูลฟูจิวาระเนี่ยก็อ่อนแอลงอย่างมากโยรินางะเนี่ยได้ร่วมมือกับขุนนางหลายๆฝ่ายเพื่อพยายามกำจัดตระกูลฟูจิวาระให้หมดไปจากราชสำนักจนในที่สุดอำนาจของตระกูลฟูจิวาระเนี่ยก็ได้หมดไปและได้มีตระกูลนักรบใหม่เข้ามาแทนที่ก็คือตระกูลไทระส่งผลทำให้ตระกูลฟูจิวาระเนี่ยที่เลื่องลือเรื่องมีอำนาจมากกว่า500ปีเนี่ยก็ได้ล่มสลายไปในเพียงเวลาแค่40ปีหลังจากการล่มสลายของอำนาจของพวกเขาก็ได้หันมาสนใจทางด้านศิลปะการแต่งกลแทนกลางเมืองอะไรพวกนี้เลยซึ่งบุคลิกของเธอเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจแล้วก็ทุ่มเทให้กับสิ่งที่เธอทำแล้วก็มีความใจร้อนแถมมีสติแล้วก็มีสมาธิด้วยนะในการต่อสู้แถมทาราโกะเนี่ยเธอก็ยังเป็นนักฆ่าที่เป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็อุทิศตนให้นายเหนือหัวทั้งตัวและหัวใจถึงอย่างนั้นแล้วก็เป็นแค่เงาของตระกูลฟูจิวาระเพียงเท่านั้นพอได้ทำงานภายใต้เงาไปแล้วเนี่ยเธอก็ได้ถูกตั้ง AKA ให้ใหม่และการที่ได้ AKA ใหม่มาเนี่ยก็เพื่อเป็นการที่จะโยนความผิดให้กับเธอเป็นแพะรับบาปแทนสิ่งที่ตนทำในเหตุการณ์ที่มีคนเนี่ยสังหารพวกพ้องของตนเองที่ได้ก่อไว้แต่เหมือนเธอเนี่ยจะถูกพวกนายเหนือหัวเนี่ยทรยศหักหลังในชีวิตเมื่อครั้งอดีตของเธอและหลังจากที่พวกเขาได้เสียสละเธอในฐานะตัวแทนเนี่ยผลที่ตามมาก็คือทาราโกะเนี่ยต้องแบกรับความเสียใจมากมายในชีวิตที่ได้มาเกิดใหม่ในชีวิตที่2ของเธอและเขาก็ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นเนี่ยต้องการที่เป็นที่หนึ่งในเกมคัดสรรแม้ว่ามันจะเป็นการฆ่าคนอื่นอย่างบ้าคลั่งก็เถอะแต่เธอเนี่ยก็มีศักดิ์ศรีในฐานะนักฆ่าที่มันค้ำคอของเธออยู่ที่จะไม่เน้นแล้วก็ไม่พุ่งเป้าไปที่พวกที่ไม่ใช่นักสู้หรือว่าใช้พลังคำสาปไม่ได้เธอก็จะไม่ทำร้ายนั่นเองปกติแล้วทาราโกะเนี่ยจะเป็นคนที่รอบคอบแล้วก็เอาใจใส่แต่เธอก็เป็นคนที่ขี้หงุดหงิดง่ายอะไรอย่างนี้นะครับแถมเป็นคนซาดิสอีกต่างหากโดยเธอเนี่ยก็เป็นเหมือนกับนักคุณไสยที่มาจากอดีตคนก่อนๆหลายๆคนนั่นแหละที่เธอเนี่ยจะสนุกไปกับการต่อสู้ที่เธอได้ต่อสู้อยู่และเธอเนี่ยก็สนุกกับการเล่นกับศัตรูของเธออีกด้วยทาราโกะเนี่ยพึ่งพาแค่ตัวเองแล้วก็ทำลายทุกสิ่งที่ขัดขวางทางของเธอด้วยความโกรธจนไปถึงจุดหมายได้สำเร็จและจะมีรอบนึงที่ยูตะเขาได้บอกว่าคุณไม่มีเพื่อนหรือว่าคนรักเลยเหรอครับตัวผมก็เพิ่งจะมีเพื่อนนะเมื่อไม่นานมานี้เองแต่ผมก็ไม่อาจเข้าใจความรู้สึกของคุณเลยสักนิดแต่อีแค่ความเสียใจไม่ว่าจะผ่านไปกี่ร้อยกี่พันปีคุณก็ยังฆ่าคนต่อไปคุณพยายามหนักมากขนาดนั้นเพื่อตัวเองไปทำไมกันเหรอครับเหรอครับเหรอครับเลยได้สร้างความรำคาญให้กับทาราโกะเป็นอย่างมากเลยแหละก็เหมือนจะไปจี้ใจเธออะไรอย่างนี้นะเขาก็เลยได้บอกว่าแกเป็นคนของตระกูลฟูจิวาระสินะหมายถึงเปรียบเทียบนะครับว่าแกมันจะไปเข้าใจอะไรในตัวฉันแกเป็นคนในตระกูลฟูจิวาระหรือไงกันอะไรประมาณนี้และเธอเนี่ยก็ได้ออกมาทีนึงเนี่ยก็ได้มาสู้กับยูตะในฐานะ1ใน4ขั้วมหาอำนาจเขตเซนไดกันเลยทีเดียวและก็ได้แพ้ไปตามระเบียบนะครับในการต่อสู้นั้นมันจะไม่ใช่ 2-1 นะครับแต่มันจะเป็นต่างคนต่างสู้ใครสู้มันไปเลยคือไม่มีใครเนี่ยเป็นพวกใครเลยนะครับก็คือตะลุมบอลกันอยู่อย่างนั้นนะ3คนหันหน้าไปหาใครก็ใส่คนนั้นไปก่อนเลยและหลังจากที่แพ้มาหมาดๆเนี่ยตอนที่เมกุมิคุงเนี่ยโดนยึดร่างไปแล้วใช่ไหม ซูนะที่กำลังล่องเรือน้อยลอยวนไปอยู่เนี่ยหางตาก็ได้ไปสะดุดกับริวนะครับเลยได้ไป survey สักหน่อยแล้วกันเลยก็ได้ฆ่าทิ้งไปตอนนั้นเนี่ยที่ริวอยู่ก็มีทาราโกะอยู่ด้วยนะครับแต่ทาราโกะเนี่ยก็น่าจะไม่ตายนะครับแต่ริวเนี่ยก็คือไม่รอดแน่ๆและในตอนนั้นที่ฆ่าริวไปเสร็จเนี่ยโยโรสุก็ได้เสนอหน้าออกมาพอดีนะครับแล้วก็ได้เดินตามกันต้อยๆไปสู้กันนะครับในส่วนนี้เนี่ยดีแล้วนะครับที่เจ๊ทาราโกะเนี่ยไม่ไปซ่ากับป๋าสุคุนะเขานะครับไม่งั้นก็ตายนะครับแต่ดูเหมือนว่าบทของเธอเนี่ยจะหายไปพร้อมกับความหายซ่าของเธอเลยก็ว่าได้ทางด้านพลังและความสามารถของอุโระทาราโกะเนี่ยทาราโกะเนี่ยจะเป็นนักสู้ที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับแม้ปกติของนักคุณไสยที่มาจากอดีตที่มาเกิดใหม่เป็นลูกโอชิแล้วเธอเป็นผู้นำของสำนักงานเขตนักฆ่าชั้นยอดที่ได้รับใช้ตระกูลฟูจิวาระที่เคารพนับถือในยุคสมัยก่อนที่โดดเด่นแล้วก็เลื่องลือกันมากในสมัยนั้นแต่ในเกมคัดออกนี้ที่ได้มาเกิดใหม่แล้วความแข็งแกร่งในชีวิตใหม่ของเธอเนี่ยก็ยังคงอยู่แล้วก็แข็งแกร่งเหมือนเดิมและเธอเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีคะแนนสูงสุดในช่วงแรกๆของเกมอีกด้วยที่ได้สู้กันอยู่ในเขตเซนไดนั่นแหละที่เธอทำคะแนน70คะแนนในเวลาเพียงแค่12วันเท่านั้นและด้วยความสามารถของเธอเนี่ยเธอก็ต้องทำให้ผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยอึ้งแล้วก็ชนะไปเลยทีเดียวและเธอเนี่ยยังมีทักษะในการต่อสู้ระยะประชิดที่ชำนาญมากๆซึ่งก็เสริมไปด้วยพลังคำสาปของเธอและแถมยังชำนาญในการตั้งรับและ counter attack กลับอีกต่างหากถือว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมากๆเธอเนี่ยเป็นนักฉวยโอกาสเลยก็ว่าได้เช่นที่เธอทำให้ยูตะเนี่ยได้ตกใจอีกครั้งแล้วก็โจมตีไปที่หลังของยูตะจากที่ถูกริวส่งปืนใหญ่สายการบินมานั่นแหละครับและยังมีความรู้เกี่ยวกับอาคมต่างๆอีกด้วยอย่างตอนที่ยูตะเนี่ยใช้วาจาคำสาปเนี่ยอุโระทาราโกะก็รู้ได้ทันทีเลยว่าดวงตาอสรพิษกับเขี้ยวนั้นมันวาจาคำสาปก็พยายามที่จะปิดหูนะครับแต่ก็ไม่ทันแล้วก็โดนอัดไปเต็มๆนั่นแหละและก่อนที่อุโระทาราโกะจะได้มาเกิดใหม่นั้นเขาก็ต้องเป็นวัตถุต้องสาปที่มีพลังคำสาปของเจ้าตัวสถิตอยู่ในนั้นมากกว่าหลายพันปีที่ได้รับการช่วยเหลือจากเคนจาคุแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าใส่ลงไปในวัตถุอะไรและขั้นตอนการทำแบบไหนจะเหมือนกับซุคุนะหรือไม่อะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดเผยมาบอกให้เรานะครับ <laughs> แล้วก็ไม่น่าจะมีเปิดเผยแล้วแหละน่าจะสุดแค่นี้แหละแต่ในปัจจุบันพลังคำสาปของเธอนั้นมีจำนวนมากที่เธอนั้นสามารถใช้มันต่อเนื่องได้เรื่อยๆกับอาคมของเธอโดยที่ตัวเธอเนี่ยไม่หมดแรงเลยนะแถมเขาเนี่ยยังเป็นคนที่กางอาณาเขตได้แน่นอนว่าการกางอาณาเขตเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้พลังคำสาปอันมหาศาลเนี่ยในการกางมันแล้วมันก็กินพลังคำสาปมากๆนี่ก็แสดงให้เห็นเลยว่าพลังคำสาปของเธอเนี่ยเยอะจริงๆแต่อาจจะไม่ได้เท่ากับพวกริวพวกยูตะอะไรอย่างนี้แต่ก็ใช้ได้อยู่และอาคมของเธอหรือว่าเทคนิคโดยกำเนิดของเธอเนี่ยคือการควบคุมท้องฟ้าที่เธอจะสามารถจัดการกับสิ่งต่างๆบนท้องฟ้าได้เธอสามารถเปลี่ยนแปลงท้องฟ้าให้กลายเป็นพื้นผิวที่จับต้องได้และใช้มันเพื่อจัดการกับพื้นที่คล้ายกับวิธีที่เลนน่ะสร้างความบิดเบือนแถมเธอเนี่ยจะใช้มันเพื่อลอยก็ได้แต่ว่าเธอเนี่ยจะไม่ค่อยถนัดนักและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แทนเสื้อผ้าของเธอได้โดยการใช้อาคมอันนี้นี่แหละยังใช้ในการป้องกันหักเหทิศทางในการโจมตีของผู้ต่อสู้ได้อีกด้วยอย่างตอนที่เธอเนี่ยได้ใช้การหักเห ท่าแกนไนท์บาร์ของริวนั่นแหละที่ให้ริวเนี่ยได้ลองชิมท่าโจมตีของตัวเองนั่นแหละครับแต่ในขณะเดียวกันพื้นผิวที่เธอเนี่ยได้ควบคุมเธอจะไม่สามารถบดขยี้ผู้ต่อสู้โดยตรงของเธอได้แต่ว่าเธอเนี่ยสามารถทำลายพื้นผิวของท้องฟ้าเหมือนกับชั้นน้ำแข็งบางๆและโจมตีเป้าหมายของเธอด้วยแรงกระแทกสิ่งนี้ทำให้การโจมตีของเธอเนี่ยหลุดผ่านการ์ดของผู้ต่อสู้และสร้างการทำลายล้างครั้งใหญ่เลยและจะมีท่าหนึ่งของเธอนะครับชื่อว่าอุชูราบิหรือว่าขีปนาวุธน้ำแข็งนะครับทาราโกะเนี่ยจะใช้อาคมของเธอจะไม่ใช่การโจมตีไปที่ผู้ต่อสู้โดยตรงนะครับแต่จะเป็นการโจมตีไปที่พื้นผิวของท้องฟ้าราวกับการหักแผ่นน้ำแข็งบางๆโจมตีใส่ผู้ต่อสู้ของเธอด้วยเอฟเฟกต์นั้นในระหว่างที่ขังผู้ต่อสู้เอาไว้ทำให้เธอเนี่ยสามารถโจมตีผู้ต่อสู้ด้วยคลื่นกระแทกที่โฟกัสการทำลายล้างไปที่เป้าหมายและมันก็รุนแรงมากๆอีกด้วยแต่ด้วยความที่ไปใช้ใส่ยูตะนั่นแหละครับที่ยูตะเนี่ยก็เป็นคนอึดทนทานอยู่แล้วก็เลยทนได้ไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ถ้าเป็นพวกระดับกีกี้หรือว่านักคุณใส่โนเนมอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเละอยู่พอควรนะถ้าโดนท่านี้ไปและท่าสุดท้ายที่เรารู้ว่าเขาทำได้เนี่ยแต่ว่าก็ไม่เคยใช้ออกมาให้เราเห็นแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นมันอีกแล้วก็คือการกางอาณาเขตนะครับหรือว่าเรียวอิคิเทนไคนั่นแหละครับแถมพวกแม่งเนี่ยก็ไม่พูดชื่ออาณาเขตมาให้เรารู้ด้วยต่างหากและรายละเอียดของอาณาเขตเนี่ยก็ไม่ได้รู้อะไรด้วยแต่ผมมองว่า passive ของอาณาเขตเนี่ยก็น่าจะเกี่ยวกับอาคมต้นกำเนิดของเธอนั่นแหละดูอย่างของซุคุนะก็ได้ครับที่เป็นอาคมการผ่าการเฉือนการเจือดอะไรก็ว่าไปใช่ไหมอาณาเขตของมันเนี่ยก็จะเป็นการถ้าเข้าไปอยู่ในอาณาเขตนั้นก็จะโดนสับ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 อย่างเดียวเลยก็จะเป็นประมาณนั้นถ้าให้ผมเดานะมันก็อาจจะเป็นอาณาเขตที่เมื่อกางมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะควบคุมอากาศได้ตามใจนึกแล้วก็บดบี้ขยี้ผู้ต่อสู้ภายในอาณาเขตนั่นแหละมั้งแต่ก็ช่างมันเดี๋ยวมันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้เอาเป็นว่าเขายังไม่ได้เปิดเผยออกมาให้เรารู้แล้วกันแม่อุตส่าห์จะได้เห็นทีเด็ดอยู่แล้วเชียวแต่พวกแม่งก็ดันมาทะลึ่งกางพร้อมกันซะเลย3คนมันก็เลยเป็นโมฆะไปเลยจบไปเลยไม่ได้เห็นเลยกูแต่โธ่เอาละก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับโปรไฟล์ตัวละครอย่างอุโรทาราโกะนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับก็มาทำให้แล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็อาจจะได้รู้จักกับตัวละครตัวนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับหรือว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะแย่จริงเชียวเอาละก็รบกวนเวลาเพื่อนๆมามากพอแล้วนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันจนมาถึงจุดๆนี้กันนะครับเวลาของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมีค่ามากๆเลยนะครับแต่ก็ยังสละเวลามีค่ามานั่งรับชมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับหรือจะเป็นการที่เพื่อนๆได้คอมเมนต์พูดคุยกันเนี่ยนอกจากจะเป็นกำลังใจให้แก่ผมแล้วแถมการที่เพื่อนๆได้กดไลค์หรือกดแชร์ออกไปเนี่ยก็ยังมีส่วนช่วยให้ผู้คนอื่นเนี่ยสามารถมองเห็นคลิปเราได้มากขึ้นนะครับหรือจะเป็นการกด sub เนี่ยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับก็จะเป็นการช่วย support ช่องเราโดยที่ไม่ได้เสียตังค์สักบาทเดียวเลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าในเร็ววันครับสำหรับวันนี้ฝันดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับก็ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่หายกันไปหลายสิบวันเลยนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมติดงานมากเลยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลามานั่งทำอะไรอย่างงี้เนาะแต่ผมก็พยายามที่จะสรรหาเวลามานั่งทำนะครับ <laughs> ก็คือผมก็ไม่ได้ทิ้งช่องไปแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวๆไอตอนล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวผมทำแน่แหละไม่ต้องห่วงเลย <laughs> ไอ้เหี้ยผมรั่วเลยเอาล่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าในเร็ววันนะครับในเร็วๆนี้แหละสุดท้ายนี้ก็ฝันดีเพื่อนๆทุกคนอีกรอบนึงกันนะครับ